เตรียมตัวกันอย่างเร่งรีบนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำงานควบคู่ไปด้วยนะฮะจนตอนนี้ก็ยังทำงานตามปกติอยู่
ค่ะ
ซึ่งผมทำงานจนถึงเย็นวันที่ 23 ก่อนแต่ง 24 เลยอะตอนนี้ก็เลยแบบพยายามแบ่งเวลาเพื่อไปเตรียมงานด้วยและทำงานด้วย
มีส่วนไหนที่เรียบร้อยแล้วมั้งครับปลื้มตอนนี้ในงาน
ตอนนี้อะครับก็มีเรื่องของชุดนะฮะแล้วก็เรื่องของการวางผังงานวางเวทีอะไรพวกนี้ก็เหลือแค่วางคิวกันนะครับผม
ครับที่เห็นว่าไม่มีเวลาไปเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
ก็ถ้าสังเกตนะคะสิวยังไม่ได้กดเลยค่ะ
อ๋อเจ้าสาวลืมไปได้เลยครับสิวยังไม่ว่างไปกดเลยนะฮะ
ไม่มีเวลาจริงๆค่ะไม่ได้ไปนวดหน้าไม่ได้ไปทำสปาอะไรทั้งสิ้นก็ทำงานเหมือนเดิมทุกวัน
ครับ ครับผม
ค่ะเราแบบจะเร่งทำไหมคะก่อนที่จะแบบเข้าพิธี
มันจะเป็นวันที่ดีที่สุดเลย
ก็คงก็เป็นธรรมชาติของเราอย่างเงี้ยค่ะเน้นการทานค่ะทานวิตามินอาหารเสริมซะส่วนใหญ่ค่ะ
ทับทิมบอกว่ามีเวลาพอกหน้าที่บ้านก็บุญแล้วนะฮะเวลานี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ล่าสุดล่าสุดเห็นว่าเพิ่งแบบว่าไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมาเป็นชุดไทยแล้วก็แต่งงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็สนุกดีครับเพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยถ่ายพรีเวดดิ้งฮะอันนี้ก็ครั้งแรกนะก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมัน
ค่ะ
feel นี้นี่เองนะฮะแล้วก็ภาพที่ออกมาก็สวยงามก็ดีใจครับสนุกครับ
ค่ะอันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมคะรอวัน
ยังครับยังครับผม
รอวันที่24
ครับผมประมาณนั้นครับ
ถ้าพี่จะใช้นางหรือนางสาวคะ
ถ้าจดทะเบียนก็ต้องใช้นางแล้วค่ะนะคะ
ค่ะ พร้อมแค่ไหนกับคำว่านาง เราต้องเปลี่ยนนามสกุลด้วยอะไรเงี้ย
พร้อมตั้งแต่โดนขอแต่งงานแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเรื่องแม่บ้านเราเตรียมตัวแค่ไหนคะ
ทำอาหารอะไรอย่างนี้
<laughs> เรื่อง
อาหารเขาทำเก่งครับเขาทำข้าวอาหารแมวข้าวคลุกปลาทูให้ผมอร่อยครับผมชอบผมเป็นคนกินง่ายครับ
ค่ะ ค่ะพี่ปื้มเป็นคนกินง่ายก็เลยเรื่องอาหารไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วเราแต่งงานแล้วเราวางแผนไหมจะมีน้องเลยไหมหรือว่าทำงานกันก่อน
อีกนานมากครับต้องขอบอกเลยว่าอีกนานมากแต่งกันเนี่ยเพราะว่ามั่นใจ
เออ
และเพราะว่ารักจริงๆนะฮะก็เลยผมเลยอยากจะให้เกียรติทางฝ่ายผู้หญิงเลยแต่งกันด้วยเหตุผลนี้แต่ว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราทำงานด้วยกัน
เออ อ๋อ อืม
เราเลยอยากจะทำงานมุ่งไปได้เต็มที่ไม่มาภาวะพะวงเรื่องความรักเราก็เลยแต่งงานกันเพื่อที่จะได้ทำงานอย่างเต็มที่
อืม
100% แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องมีน้องเนี่ยผมว่าอีกนานมากขั้นต่ำเลยนะ6
อืม
ปี
ว้ายทำไมนานขนาดนั้น
6 ปี 7 ปีเลยเพราะว่าเรายังอยากทำงานเต็มที่เรายังอยากจะมีแรงมีพลังที่จะไปมุ่งกับงานมันได้เต็มที่จริงๆ
อืม ทับทิมคิดเหมือนปลื้มปะคะ
ค่ะ ก็จริงๆก็คิดเหมือนกันค่ะเพราะว่าทับทิมห่วงหุ่นด้วยนะคะอย่างนี้ทราบกันถ้าผู้หญิงถ้ามีน้องเนี่ยหุ่นก็จะ
อืม
recover กลับมายากนิดนึง
ครับ
เออ
ค่ะห่วง
ด้านผู้ใหญ่นี้มีเขามีเร่งรัดเข้ามาไหมครับปื้ม
พ่อแม่
ผู้ใหญ่ของเรา
เรื่องรัดเรื่องอะไรครับ
เรื่องลูกเรื่อง
เรื่องน้อง
โอ้ไม่ คือทางคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยจะไม่ใช่คุณพ่อแม่ที่จะมาบังคับเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคือตามใจเลยเพราะว่าคุณพ่อแม่เลี้ยงผมมาแบบค่อนข้างให้ตัดสินใจเอง
ยังไงก็ได้ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลยเชื่อว่าอะไรที่ผมตัดสินใจแล้วเนี่ยแปลว่าผมคิดดีแล้ว
เออ
มันคือชีวิตผมฮะ
ค่ะ
ในตอนนี้ความคืบหน้างานแต่งงานนี่แบบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่เราจัดวางอะไรอย่างเงี้ยการแต่งงาน
การแต่งงานความสำเร็จของมันหรือยังไงฮะ
เออเออเออแบบพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
100ครับ 100 ครับ
ร้อยแล้วค่ะ
ก็เหลือวันจริงทีเดียว
เท่ากับว่า ตอนนี้เหลือแค่เราสองคนสวมชุดแล้วเข้าได้เลย
ครับผมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงล่ะมีเซอร์ไพรส์กันและกันหรือเปล่าในงาน
เซอร์ไพรส์ในงานคงไม่มีแล้วฮะผมไม่ใช่คนโรแมนติกเลยนะฮะบอกจริงๆแค่คลิปขอแต่งงานอันเดี เนี่ย
ครั้งเดียว
ผมรวมความโรแมนติกของผมเนี่ย
อ่า
ไปลงกับอันนั้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานจะเรียบง่าย
ค่ะ
ไม่มีธีมไม่มีเค้กด้วยซ้ำฮะงานแต่งงานผมไม่มีเค้กแต่งงานนะฮะผมอยากให้มันเรียบง่ายที่สุดบวกกับคุณพ่อบอกว่าเค้กเป็นวัฒนธรรมที่จำมาจากเมืองนอกเขา
ครับ อ๋อ อ่า ฝรั่ง
เราก็แบบเน้นเรียบง่ายแบบคนไทยเราจัดงานฉลองง่ายๆนะผมก็เลยแบบจัดง่ายที่สุด
ไม่ต้องก็ได้ ทับทิมมีจะเอาคืนเขาไหมเขาเซอร์ไพรส์เราซับร้องไห้น้ำตาแตกขนาดนี้
จริงๆก็อยากอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่มีเวลาเตรียมจริงๆ <laughs> อยากอยู่เหมือนกันค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ครับทำงานกับผมตลอด
แต่คงเอาไว้รอบหน้าค่ะ
อ่า
อาจจะวันขึ้นปีใหม่แล้วกันนะพี่ปื้ม
โอ้โห
ค่ะ
ครับตามใจฮะครับผม
แล้วทำงานกันหนักขนาดนี้จะมีเวลาได้ไปสวีทกันไหมคะฮันนีมูน
ผมแต่งงาน24ใช่ไหมฮะ25ตอน9โมง
อืม ธันวา
เดือนนี้ครับพฤศจิกายนฮะก็ผมแต่งงาน24เดือนนี้นะฮะ25
อ๋อพฤศจิกา
9โมงเช้าผมทำงานต่อเลย
ถ่ายงานต่อเลย
และยิงยาวไปจนถึงปลายมกราเลยครับ
โอ้
โอ้
แล้วไม่มี
ครับ
แล้ว
เป็นปีหน้า
ไม่มีเวลาไปฮันนีมูนหรือว่าสวีทกันเลยเหรอหรือว่า
อืม
ทำงาน
ก็อาจจะหาเวลาที่มันว่างจริงๆแต่ช่วงนี้คงไม่ว่างแล้วบวกกับว่า เราไม่ได้มองว่าการเที่ยวเล่นหรือว่าการที่เราจะได้ใช้เวลาอันนั้นเนี่ยมันคือความสุขความสนุกไม่ใช่ครับความสุขความสนุกของเราคือการได้ทำงานและได้ทำงานร่วมกับคนที่เรารักกับคนที่เราเข้าใจนั่นคือความสุขของเรา
อ่า
จะมี plan หรือวางแผนคิดไว้ไหมครับว่าจะไปฮันนีมูนกันที่ประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยมีคิดกันไว้ไหม
ค่ะ อ่า
น่าจะฮันนีมูนในไทยแล้ว
ค่ะ
อ๋อถ้ามีโอกาส
ตามที่คิดนะฮะถ้ามีโอกาสก็อยากฮันนีมูนในไทยเพราะผมเชื่อว่าไทยเราดีอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องของทุกๆอย่างทะเลสวยป่าเขาสวยทุกอย่างมีครบผมเลยมองว่าการฮันนีมูนในไทยก็สวยงามได้